สวัสดีครับ ผมซินแส หลี่หมงนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ช่วงนี้ก็ยอมรับเลยว่า วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิดนะครับ ผมก็เยอะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกคนจะไปไหนมาไหนก็ต้องดูแล สำรวจพื้นที่และดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาไร้พยากรณ์ สดนะครับ เกี่ยวกับ ช่วงของสัปดาห์นี้เป็นช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด ว่า ราศี อะไรบ้าง จะ แกร่งพอที่จะรับสถานการณ์เรื่องของวิกฤตการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าดวงเป็นแค่องค์ประกอบ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเรานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ตัวเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ดวงชะตาเราเนี่ยเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ดวงชะตาเนี่ยช่วงที่เราคับขัน อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดวงก็จะมีอิทธิพลต่อการ เขาเรียกว่าเป็นคะแนนนะครับในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมีสี่ราศีนะครับ จะเริ่มจากกลุ่มที่มีวิกฤตการณ์หนักแล้วก็ระดับกลาง แล้วก็วิกฤตที่เบาบาง หน่อยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจะมีกะเกณฑ์นะครับกะเกณฑ์เอาไว้นะครับแต่ไม่ใช่บอกว่า อยู่ในกลุ่มที่แย่แล้วจะผ่านพ้นไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับสำคัญที่สุดคือการกระทำของเราถ้าเราไม่ประมาทแล้วตระหนักว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนเราต้องพึงระมัดระวังในการเดินทางนะครับแล้วก็มีแมสปิดปาก ถ้าเป็นไปได้ต้องมีถึงสองชั้นได้ก็จะดีนะครับรวมไปถึงการฉีดวัคซีนบางท่านเริ่มฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าวัคซีน ไม่สามารถ ที่จะ ทำให้เรา แข็งแรงไปเลยไม่ใช่นะครับเป็นแค่การป้องกัน ให้เรามีภูมิที่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่บอกว่าเราจะกลับมาเป็นโควิดอีกไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นซ้ำได้นะครับและอย่างหนึ่ง คนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วสามารถแพร่เชื้อ กระจายได้อยู่นะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าฉีดไปแล้วจะ happy ending นะครับเราก็ต้อง อ่ารักษาระยะห่างเหมือนเดิมนะครับจนกว่าว่า ทุกอย่าง จะถึงจุดที่คลี่คลายแล้วจริงๆแต่ก็ต้องยอมรับต้องใช้เวลา ผมบอกได้เลยว่า อาจจะต้องใช้เวลากันนานพอสมควรนะครับต้องใช้คำว่านานพอสมควรนะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับถ้าเกิด คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์เข้ามาว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็ดีนะครับ วันนี้ก็จะพยากรณ์ ทั้งหมดสามกลุ่มนะครับในหนึ่งกลุ่มจะมีสี่ราศีนะครับสี่ราศีนั่นเองมีเมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์ กัน ตุลพิจิกธนูมังกร นะครับ ก็ กุมและก็มีนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็จะดีนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแต่ถ้าคนไหนต้องการดูดวงกับผมนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับผมก็ทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไว้แล้วนะครับคนไหนต้องการติดต่อกับผมก็ แอดเบอร์ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและหาวิธีเสริมดวงให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณณตรงนี้ก่อนนะฮะขอขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวผม กำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มจากกลุ่มที่ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิดนะครับว่าอาจจะเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสหน่อยในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็มี พฤษภนะครับราศีสิงห์พิจิกและราศีมังกรนะครับ พฤษภราศีสิงห์พิจิกราศีมังกรนะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้มีเรื่องความสับสนในเรื่องการตัดสินใจ ในการที่เราจะ ทำยังไงดีจะเอายังไงต่อดีกับปัญหาที่มีเกี่ยวกับเรื่อง เงินทองนั่นแหละครับแล้วก็การลงทุนถ้าเป็นไปได้อย่างน้อยๆเนี่ยคิดไปได้เลยอีกสองสัปดาห์นะครับถึงจะทุกอย่างจะคลี่คลายในสิ่งที่เรา หวังเอาไว้นะครับแต่อย่างเร็วที่สุด ถ้าในสัปดาห์นี้ถ้าคุณทำตัวแบบให้สงบเข้าไว้เดี๋ยวอีกสองวันคุณจะได้หาทางออกอาจจะมีคนเข้ามาชี้แนะแนวทางของคุณแต่สิ่งที่คุณวางเป้าตั้งแต่ตอนแรก นะครับ จะประสบความสำเร็จอยู่อาจจะเป็น ยอมรับแหละว่าตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาหลายอย่างแล้วกำลังสองจิตสองใจบางคนโดนพักงานบางคนก็รู้สึกค่าใช้จ่ายต่างๆมันไม่ค่อยเพียงพอรอดูอีกสักสองวันอาจจะมีข่าวดีต้องรอดูสักประมาณวันนี้เป็นวันอังคารนะครับประมาณวันพฤหัสวันศุกร์น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับในกลุ่มนี้จะมีเรื่องดีกับ เด็กหรือบริวารที่น้อยกว่าคุณ คุณอาจจะได้ทิศทางที่ดีและจะมีโชคด้วยนะครับเน้นนะครับ ถ้าเป็นวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้ เอ่อไหว้เทพที่เป็นเด็กนะครับก็คือไอ้ไข่หรือไม่ก็กุมารทองนะครับรวมไปถึง เอ่อถ้าคุณมีลูกมีหลานนะครับที่เด็กเล็กๆนะครับไม่เกินสองขวบนะครับก็ลองอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะ เขาเรียกมีของฝากของฝันเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นละแวกพื้นที่นะครับจะดีนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปนะครับก็ ให้ ถ้าคุณ มีเรื่องของความเชื่อนะครับเทพกุมารทอง หรือไม่ก็ไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ นาจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเรื่องดีและบริวารจะให้โชคกับคุณนะครับ นะครับบริวารจะให้โชคกับคุณด้วยในกลุ่มนี้แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เหนื่อยหน่อยนะครับต้องอย่าสับสนกับชีวิตบางที ทำอย่างแต่คิดอีกอย่างคือตอนนี้รู้สึกจิตใจวุ่นวายนะครับต้องสงบจิตสงบใจสักสองวันถึงจะดีแต่ถ้าเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นอาจจะต้องรอคอยไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับถึงจะดีขึ้นนะครับผม กลุ่มนี้ โอเคที่สุดนะครับแข็งแกร่งที่สุดนะครับแล้วจะเบาบางปัญหาเบาบางกว่าเขาเพื่อนก็คือราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีพิจิกจะโอเคหน่อยนะครับผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย เยอะหน่อยนะครับมากลุ่มระดับกลางแล้วนะครับกลุ่มระดับกลางที่อยู่ในช่วงของวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิดนะครับว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแค่ไหนนะครับแล้วจะเราจะผ่าน อุปสรรคตรงนี้ไปได้เช่นไรนะครับ กลุ่มนี้จะมีราศีเมษนะครับเมถุน ราศีตุล และราศีธนูนะครับตอนนี้ทำท่า เหมือนมีงานจะเข้ามาเยอะแต่ ออเดอร์เหมือนมีออเดอร์เข้ามาแต่เราทำอะไรมากไม่ได้ นะครับเหมือนมีมาเยอะแต่ทำเช่นสินค้าไม่มีมีลูกค้าสั่งมาก็จริงแต่สินค้าหาไม่ได้เพราะมันติดเรื่องของ วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิดหรือไม่บางทีเนี่ยเราทำท่าจะโอเคอยู่แต่แน่นอนเขาเรียกว่า บางครั้งเขาเรียกว่า บุญมีแต่กำบังประมาณนี้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้า ก็ยังคงหนาแน่นกับคุณอยู่รอสัก สัก สามสี่ วันน่ะเดี๋ยวคุณจะได้สินค้าเข้ามานะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะมีการแข่งขันที่ สูงทั้งๆที่มีวิกฤตการณ์ก็จริงแต่งานคุณก็ยังมีมาเรื่อยๆแต่เพลินสินค้ามันอาจจะ มาไม่ทันท่วงทีนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ทำบุญไว้เยอะนะครับต้องใช้คำว่าบุญเก่ายังหนุนนำเราอยู่นะครับ คือวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับเคยขอไปกราบไหว้ที่ไหนให้กลับไปขอ ไหว้ที่นั่นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยสะดวกให้ขอ ผ่าน ทาง ทางความรู้สึกทางจิตเราไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิด อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ถวายโลงศพแล้วจะดีนะครับ แล้วจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาสั่งงานของคุณนะครับแต่ตอนนี้เขาเรียกว่า บุญมีแต่บางทีอาจจะมีกรรมบังอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังผ่านพ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนึงอาจจะมีอุปสรรคสักหน่อยนึงอาจจะมีปัญหาอยู่หน่อยนึงแต่ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถ้าเกิดคนไหนเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยก็เหมือนว่า เอางานกลับมาทำที่บ้าน พอสมควรเยอะด้วยนะครับเยอะด้วยนะฮะส่วนคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะ มีการแข่งขันที่เราจะต้องทำหลายอย่างนะครับทำหลายอย่างบางทีอาจจะต้องทำแทนลูกน้องก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีลูกน้องนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ลูกค้าเก่าๆคุณก็ยังไม่หายไปไหนนะครับก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับอดทนเข้าไว้แล้วกันนะครับ ให้ไปถวายโลงศพนะครับหรือถ้าเกิดคนไหน เอ่อเคยไหว้ที่ไหนหรือไปขอขมาที่ไหนก็กลับไปไหว้ที่นั่นนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ผ่านทางจิตของเราไปก่อนนะครับเพราะว่าบางทีการเดินทางไกลๆบางทีมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในณเวลานี้นะครับในกลุ่มนี้นะครับ โดดเด่นที่สุดแล้วจะมีภาษีที่ดีที่สุดก็คือราศีเมษนั่นเองนะครับราศีเมษนะครับผม แต่ยอมรับในกลุ่มนี้ถ้ามีความมุ่งมั่นมีความขยันอยู่นะครับ จะผ่านพ้นไปได้แบบ แน่นอนนะครับผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับในกลุ่มนี้ แต่ถ้าคนไหนกลุ่มนี้ถ้าคนไหนมีหนี้อยู่เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยเยอะหน่อยแต่ก็ยังใช้ ใช้หนี้สินได้อยู่นะครับก็ยังมีเงินต่อเนื่องได้อย่าง หาวิธีการไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ก็คือราศีเมษจะโดดเด่นจากเขาเพื่อนนะครับ ต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะฮะ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเด่นที่สุดเลยแล้วจะโอเคที่สุดก็คือเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับก็คือมีราศีกรกฎ ราศีกัน นะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ราศีกุม นะครับแล้วก็ราศีมีนนะครับราศีกุมและราศีมีนนะครับ กรกฎราศีกัน ราศีกุมและราศีมีนนะครับ กลุ่มนี้นะครับถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมารู้สึกเงียบเหงา สัปดาห์นี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งๆที่มีโรคระบาดโควิดที่หนักแต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการเห็นใจ ได้รับการสนับสนุนและแถมคุณจะมีโชคลาภกับ คนที่คุณ นับถือนะครับผมจะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นจากที่คุณตั้งเป้าว่าบางทีจะกลายร้ายกลายเป็นดีนั่นเองในกลุ่มนี้นะครับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับมีราศีกรกฎราศีกันราศีมังกรและราศีมีนนะครับ ไอ้ราศีกัน นะครับเดี๋ยวผมจะพูดใหม่ทีหนึ่งนะครับ ราศีกรกฎราศีกันนะครับราศี กุมและราศีมีนนะครับ นะฮะตรงนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีกันนั่นเองนะครับราศีกันนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้า เงียบเหงาไปแล้วนะฮะ คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาพูดง่ายว่าคุณกลุ่มนี้จะมีดวงอุปถัมภ์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณนั่นเองนะครับแต่ราศีกันจะโดดเด่นนะเขาเพื่อนนะครับมีราศีกรกฎราศีกันราศีกุมและราศีมีนนะครับผม แต่ราศีกันจะโดดเด่นนะเขาเพื่อนนะครับแล้วคุณจะได้รับการ ช่วยเหลือมีเสน่ห์และได้รับการเห็นใจต่างๆนั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงนะครับให้ไปทำสังฆทานนะครับ กับ ตัวคุณเองนะครับแล้วก็พยายามทำเขาเรียกว่าให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับสิ่งที่ไม่ดีจะได้หลุดพ้นออกไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าหาไม่ได้จริง หรือไปวัดถ้าบ้านคุณอยู่ไกลจากวัดแนะนำให้วิธีการ เขาเรียกว่าสวดมนต์นะครับแล้วก็แผ่เมตตาจิตแล้วก็กรวดน้ำตามต้นไม้แทนนะครับแต่หากรวดต้นไม้กับที่เป็นต้นไม้มงคล และจะดีถ้าไม่ ต้นไม้มงคลก็หาเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับพยายามกรวด น้ำ อยู่ทุกวันในช่วงของเวลานี้นะครับผมถ้ายังไงนะครับ ผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่ม ครบทุก ราศีแล้วนะครับก็บอกได้เลยนะครับทุกกลุ่มทุกราศีเนี่ยก็จะ มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ย้ำอีกทีหนึ่งกลุ่มสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมมีการพูดผิดพลาดนิดหนึ่งนะฮะก็คือราศี กรกฎราศีกันราศีกุมและราศีมีนนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีกันนั่นเองนะครับก็ ย้ำไว้ให้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผิดพลาด นิดนึงนะครับถ้ายังไงนะครับผมซินแส หลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุก ราศีแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านอดทนและเข้มแข็งทั้งกายและก็ใจนะครับดูแล กันให้ดีๆนะครับและก็ทิ้งระยะห่างทางสังคมนะครับอาจจะอึดอัดบ้างแต่ก็ขอให้ทุกคนมองว่า ทำเพื่อส่วนรวมและทำให้เพื่อส่วนตนด้วยนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ขอทุกท่าน จงมีแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับผมซินแส หลี่หมงนะครับก็ ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ